กินเลยนะ อุ้ยอุ้ย ใหญ่เลยตัวเนี้ยเบลเลอร์ อุ้ยอ้วนสมบูรณ์ ที่ได้คือตัวเล็กขึ้นมานี่ตัวใหญ่ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด
ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอครับเดี๋ยวดูปลาสลิดด้วยว่าจะกินไหมเดี๋ยวลองปลาหมอก่อนครับไป อุ้ย หย่อนไปโดนเลยปลาหมอใหญ่ เบลอเลย อุ้ย ตัวนี้ใหญ่เนี่ย นี่ นี่ ปลานิล หมอน้อย ปล่อยปล่อย เห็นแล้ว ไปแล้ว หมอ นี่ ปลาหมอ นี่โอ้โหหลุดเลย หมอ นี่หมอใช้สวยด้วย นี่ตัวเล็กครับ ตัวเล็กปล่อย ได้นะ หมอเยอะอยู่ โอ้ยหลุด ไหนตัวเล็กเนาะ โอ้ยตัวเล็ก ปล่อยครับคัดเอาตัวใหญ่อย่างเดียว นี่หนึ่งตัว วันนี้ปลาตัวไม่ใหญ่ครับ กินเลยนะ อุ้ยอุ้ย ใหญ่เลยตัวเนี้ยเบลเลอร์ อุ้ยอ้วนสมบูรณ์ ที่ได้คือตัวเล็กขึ้นมานี่ตัวใหญ่ เดี๋ยว ใสสวยเลยอ้วนเลยครับ น่าจะมันเต็มท้องเลยนะหน้าเนี้ย หลายทีแล้วนะ กิน นี่ใสสวยอีกตัวหนึ่ง นี่ ครับวันนี้ก็ได้ปลาพอได้ไม่กี่ตัวครับ ได้บางหลุดบ้างวันนี้ปลาไม่ค่อยกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ